สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี FC ทุกท่านเด้อ สบายดีเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ย สบายดีพี่น้อง มื้อนี้กับบรรยากาศก็หนาวหนาวพี่น้องเอ้ย มาส่องเบิ่งพ่อใหญ่พามกับบ่าวใจเพิ่นมาทำงานพี่น้อง สาวซุยก็ขอแสดงความเป็นห่วงเป็นใย FC ทุกท่านเด้อ ได้ยินข่าวว่าโรคโควิดระบาดแฮงทางประเทศไทย ดูแลตัวเองเด้อพี่น้อง ดูแลสุขภาพแน่เด้อพี่น้องเอ้ย พ่อใหญ่พามเพิ่นก็มาเฮ็ดเฮือนพี่น้องเอ้ย ก็งาน เป็นกรรมกรงานสร้างเพิ่นหั้นแหละพี่น้องเอ้ย พอได้อยู่ได้กินเลี้ยงครอบครัวแต่ได้มาพี่น้องเอ้ย บ่าวใจน่ะอยู่เทิงผู้พี่น้อง พอได้เลี้ยงครอบครัวพี่น้องเอ้ย คันบ่เฮ็ดแบบนี้ก็บ่ได้อยู่ได้กิน น้องดาวน้องอีลูก
สบายดีพี่น้องเอ้ย นี่กำลังย้อมเสื้อพ่อใหญ่อื้อเนาะ และก็เสื้อแม่ใหญ่เงิง
เออ
เสื้อแม่ใหญ่เงิงเพิ่นเอามาลงมันบ่ดำเพิ่นว่า แล้วมาให้แม่ใหญ่จื้นนี่ลง
เออ
ลงน้ำดำดอก บ่แม่นแม่ใหญ่จื้นลงหยังดอกพี่น้อง
อันพี่น้องเสื้อนี่ก็เสื้อพ่อใหญ่พามนะพี่น้อง พ่อใหญ่พามกับยายเงิงพี่น้องว่าซะ เสื้อคามแต่ไม่เฒ่าเสื้อน้ำ
เสื้อคาม
เจ้าจะเฮ็ดให้ซุเพิ่นบ่หรือว่าใดนะ
เออ เฮ็ดให้ซุเพิ่นนั่นแหละเดี๋ยวนี้นั่น
เออ
บ่ดำ จะว่าดำปานแม่ยังบาดนี่ จังสิพอใจ คันบ่พอใจแล้วก็อย่าละบาดนี่ บ่พอใจแล้วสิเอาไปลงขี้ตมบาด
คันบ่พอใจสิลงขี้ตมว่าซั่นพี่น้อง เออ ห้องยายเงิงกับห้องพ่อใหญ่พาม ต้นน่ะห้องไผนำเจ้าน่ะ ห้องพ่อใหญ่พามบ่หรือห้องไผตัวน่ะ
ของแม่ใหญ่เงิงตัวนี้บ่เคยได้ดำนี่
ห้องแม่ใหญ่เงิงพี่น้อง เพิ่นจะได้ใส่เสื้อดำนำบ้านนำเมืองแหละพี่น้อง แต่เก่าเพิ่นก็บ่เคยเห็นเพิ่นใส่ พ่อใหญ่พามก็มีแต่ผัวนะ
นี่ดำก็ดำ
เสื้อไผตัวนี้
นี่ของพ่อใหญ่อื้อตัวนี้
หืม
นี่ของพ่อใหญ่อื้อ
ของพ่อใหญ่พามบ่ตัวน่ะ
พ่อใหญ่พามได้อีนี่นะ
เออ
พ่อใหญ่อื้อ พ่อใหญ่พามมาเดียวกันนั่นละ
วิธีย้อมพี่น้องเอ้ย ย้อมน้ำคาม เหม็นเนาะแม่เฒ่า
เออ
มันบ่หอมเนาะ
ถ่าน เอาถ่าน
ย้อมไปจังซี่แล้ว พอได้เงินค่าหมากค่าพลูพี่น้องเอ้ย
ใช่ อันนี้ก็จะเป็นน้ำคามมันพี่น้อง น้ำคามย้อม เสื้อดำนะย้อมเนาะนี่เนาะพี่น้องเอ้ย
ย้อมในนี่แล้ว
วิธีย้อมเสื้อดำ น้ำคามพี่น้อง พี่ช่างบอลน่ะ เขาเอิ้นว่าขี้พี่ช่างบอลน่ะ บอกย่าบอกดูลูกดาว
เออ ขี้ดังมันหักบ่ไปตาเอาแม่ใหญ่กันสิทิ่มอยู่ หักบ่ทันทิ่ม
ขี้ดังมันบ่อยนะ
เออ
เออ
เนี่ยต้นอันนี้มันก็ยังบ่หลาย
ไปเอามาแต่ไสก่อนนี่นะ
เฮ็ดเอาหั้นแล้ว
เอาอีหยังแหน่ เฮ็ดส่วนประกอบผสมเนาะได้แหน่นี่นะ
คามพุ้นแหละ มันเป็นต้นพุ้นแหละ แล้วมาลงน้ำ แล้วก็มาใส่ปูนกวน เออ มันดำแล้วเสือแม่ใหญ่นี่
อืม
บุญเคี้ยวมา
พื้ได้บ่แม่เฒ่าเอาพื้มึงดูห่ะพื้มึงดู
ได้ให้แม่เฒ่าปั้นเดี๋ยวนั่นนั่นนั่น
เอออ่ะหันมาพี่หันมาพี่
น่ะ
หันมางามๆ
เป็นโตเนี่ยแหละพี่น้อง
อ่ะเบิ่งเบิ่ง มันคือบ่เห็นเจ้า เออ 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 เห็นแล้ว เอ
ดำแล้วพี่น้องเอ้ยมันดำ
อ เสือดำเสือ
มันดำสามียังบ่พอใจแหละเสียไปลงขี้ต้มบาทนี่
เห็ดห้องไผ่แหน่แม่เฒ่านี่ห้องไผ่แหน่ในนี่คือมีสามโตว
สามโตเนี่ยกะห้องใหญ่ๆนี่ละตัวหนึ่งฮักกะลงบ่ชื่นนี่เมื่อวานนี่
เอ อ
ห้องเพิ่นนี่กะสามเสือลงแล้วเด้
เอ
มันกะดำอุ่มขึ้น
อ มีห้องยายเงิงแล้วก็ห้องแม่ใหญ่นี่พี่น้องแล้วก็ห้องเงินพ่อใหญ่พามเนาะเพิ่นเฮ็ดให้พ่อใหญ่พามพี่น้องเอ้ย
น้อง เอื้อยน้องกันนั่นแหละเพิ่นจะเอามาเฮ็ดพี่น้องเอ้ย
เออ วิธีย้อมครามมันแนวนี้เนาะเราสิบ่เคยเห็นจักเทื่อ อืม
น้ำข้ามเลย ดำเขียวเนาะ
เอ อน้ำข้ามมาเลยน้ำเขียว
อืม แม่เฒ่าเจ้าบ่วินหัวบ่ฮะหรือคือวินหัว
บ่แม่นข้าวหอม
เคยแหละเนาะ
เออ
เออน่ะเออ แล้วก็ถอกตัวนั้นลงบ่แม่เฒ่า
หืม
ถอกเอาตัวนี้มาลงนี่อีกบ่หรือว่าจังไดนี่
จักตั้งไว้อันหนึง ก็จังเอาลง จะตักออกอันหนึ่งจังเอาลงก่อน
ก็เป็นอย่างนี้นะยังเป็น เนี่ยมัน
อ้าวคือเห็ดนั่นน่ะแนวมันนั่นนี่บ่แม่เฒ่าตักออกมาตั้งแม่นก่อนบ่
เออ
คันสั่นเด้
สั่นขยันหมอนี้
อืม ยันหมอหนี
เออ กระทั่งผลเด้ออีนาง
อืม
ท่านนั่น ก็ไปต่อยเอาโลด ไม่ใหญ่บ่ได้ห่วงดอก
อืม เออ อันนี้เนี่ยเป็นหมอน้ำครามบ่อันนี้คันจะออกนะย่านมันหนีบ่
เอ อ เออ
มันเป็นวิธีเพิ่นพี่น้องที่ต้องตักบ่ให้ขาดในอันนี้เนาะยันหมอหนีว่าซะพังๆก็สิงงๆหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้องค่ะ
เป็นวิธี อันนี้นั่น เสือข้ามเนี่ยป้าใส่เนี่ยโอ้ยคนเห็ดคนล่องมาได้เด้อเสือข้ามนี่เด้อ ต้องมีมนต์เป่าเลย
อืม แต่อยากหัวนะพี่น้อง
ใส่ด่างมักเห็บคนได้พี่น้องเอ้ย
อิหยังเป็นด่างมาเฮ็บไหมเฒ่า
เพื่อบักเห็บเอามาเผาไผ่
จากมันเป็นอะไร
โอ้ย
เผาไผ่แล้วก็เป็นขี้เถ้าแล้วก็มาตองเห็ดด่างนี่ดิ
บ่
เออ
เป้าเป้าอยู่ใช่บัดนี้เครื่องมาเฮ็บนะ
โอ้ยอยู่ป่าอยู่โคก
เว้านั่นได้ก็ยังมึนตึบคือเก่าเนาะ ขอบคุณบ่เคยเห็น บ่เคยเฮ็ด
บ่เคยเห็นนะ
หา มึงอย่าไปกอดลูก งับออกมา
อันนี้ไขมันหนัง
บ่ฮู้แล้ว
วิธีเพิ่นเฮ็ดพี่น้องเอ้ย คันแม่นขายนี่โตเท่าใดแม่เฒ่าอะ
โอ้ย มันบ่พอขายดอก
อ่ะ สมมุติมีผู้อยากซื้ออะ ขาย
สมมุตินะบ่
ขาย ขาย
เห็นเขาเจ้าไปซื้อมานุ่งนะ เห็นเขาเจ้าซื้อนะโต 500
โต 500 บาทพี่น้อง
เออ คันบ่ดำปานใดกะ คันดำอันนี้กะ 550
เออ มีสองราคา คันดำแบบธรรมดาก็โต 500 พี่น้อง คันดำอลีอลอก็ 550
จัก 500 แนวใดแต่แม่เฒ่าก็ยังบ่เคยเห็นเงิน 500 จักเทื่อดอก
อืม
เฒ่าแม่เฒ่าพุ้นแหละ
ไปพี่น้องเบิ่งเพิ่นย้อมเสื้อครามแล้ว แล้วก็เฮาสิไปเบิ่ง
นะปูนเพิ่นกะ
กินหมาก ไปหาเก็บหมากกะทันพี่น้อง
ปูน
ปูนส่วนผสมประกอบของเพิ่นเนาะ
เออ
นะ
เอาหนักบ้านหน้าเลยซื้อปูนมาให้ก็ได้
ป้า บัดนี้ไปเบิ่งเพิ่นย้อมเสื้อแล้ว เฮาก็สิไปล้วนกกหมากกะทันต่อพี่น้อง สาธุ สร้างพี่น้อง เฮ็ดเฮือน เฮ็ดเฮือน พ่อใหญ่พามเป็นผู้ผสมปูน ป๊าด พี่น้องเอ้ย มาบุกต้นกะทันบาดนี้ สะเหล่าเลยลูก เอามาต้นเลย เฮือนเฮาบ่มี น้องอีหากะขู่มาเก็บได้ไหมลูก เราจะสวดลงมาเลยฮะ พูนไปเอา พูนเป็น เอากะขู่นะแม่น้องอเนยเทิงเฮือน ผู้ลูกมาเก็บไปไว้ หมากทันพี่น้อง หวานเด้อ มันมีนิทานอยู่ได้พี่น้องเอ้ย
คนละก็มันติดกันอะ
นิทานแต่คราวตะกี้พี่น้อง ที่เล่าให้ฟัง พี่น้องที่เคยได้ยินอยู่บ่เนาะ มันเป็นนิทานพื้นบ้านดอกเนาะพี่น้อง ก็สิพังหน้าเกลียดหน่อยหนึ่ง เพิ่นว่าอิหยังก่อ เว้าขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง มาเก็บหมากกะทันเลยก็สิเล่าซะ ผู้สาวอัน <laughs> ขี่บ่แกล้งเก็บหมากกะทันเบิดแต่คราวตะกี้ ยายเงิงผู้สิเล่าให้ฟัง เวลาไปเก็บหมากกะทัน ผู้บ่าวผัดขึ้นกกกะทันเนาะ ผู้สาวผัดมานั่งอันถ่ายอยู่ใต้ก้นต้นหมากกะทันว่าซั่น แล้วผู้บ่าวน่ะถิ่มหมากกะทันลงมา แล่นคานไปเก็บว่าซะ เก็บหมากกะทันนะ ถิ่มมันได้ก็เก็บกิน ถิ่มลงมาได้ก็เก็บกิน ผู้บ่าวเลยแซวว่าอันผู้สาวขี้บ่แกล้งเก็บหมากกะทันว่าซั่น เลยอายว่าซั่น นิทานแต่คราวตะกี้ดอกว่าพี่น้อง เล่าก็บ่คักปานใดดอก ได้เงิงเล่ามากก็เลยเล่าตาม <laughs> กระดกอยู่เนาะ ตอนนี้ก็กำลังสั่นหมากกะทันพี่น้องเก็บสนั่น สั่นนะแม่ผู้สั่นนะ โอ้ยบ่หลุดพอหน่วยเนาะ ป้าเธอกองอยู่พี่น้อง อันนี้ก็สิเป็น พนักงานเก็บฮะพี่น้องพนักงานเก็บพร้อมพนักงานกินกันอยู่นี่ เรื่องเต็มดินพี่น้องเก็บกินก็ได้ เออโอ้ยหล่นลงมาสหัวสนั่นอยู่
เพิ่งจับ
พี่น้อง หมากกระทัน ไปก้อยแจ่วนวลมัน เมื่อนี้บ่าวใจเฮาเป็นเชฟพี่น้องก้อยแจ่ว
นี่นะ
ป้าพี่น้องเอ้ย บรรดาสางทั้งนั้นทั้งสางทั้งแสงร่วมกัน
สบายดีพี่น้อง ฝากซ่องบาววังไส้เด้อพี่น้องเด้อ
<laughs> เห็นอยู่แต่กับผากซ่อง
ฝากไปกดซับตะไคร้ให้ในเด้อพี่น้อง
สบายดี
บ่าวกัปตันพี่น้อง
มาหางัว
งัวเสีย
ขี่รถหางัวพี่น้อง เลยมาแหว่
มาพี่น้องกินหมากกะทันพี่น้อง
สัมภาระกับผมมีหยังไรห่อข้าวต้มถือข้าวต้มมากิน
<laughs>
มาพี่น้องกินมากันนะครับพี่น้อง
ถือข้าวต้มมากิน ว่าสิถ่ายคลิปหางัวจะกินไปถ่ายเอาเดี๋ยวเลย
เบิ้งตรงหัวบ่
เห็นอยู่มึงมีแต่งัวเขา
มือวัง
น้องนาวมากินไหมลูก
มือก็คือ
ทำไมพี่มาเข่าขางไอ้กับพี่เอาไว้
ทำไมผมว่าน่ะเห็นอาหาร
ทำไมลูก นี่ เข่าขางไอ้กับทางในหาไอ้กับนั่งอยู่นอกเนี่ย
เมื่อวานเห็นอาหารเมื่อวาน
นี่ใช่
เห็นแน่นส่วนหน้าแน่น
เออเขาทางไหนไอ้กับจะยับออกมาน้องดาวนั่งทางขางนั่นเออ
หน้ากระเจ้านี่ ในเรื่องประกันน่ะ ลังเฮือนเราน่ะ
เออ
บ้านน้องแต้เนี่ย
มีผู้ มีผู้ได้เป็นไรเอา
อีน้อย ปาโท บ่เห็นหน้าเห็นหนวดเลย มุกม่ำอย่างเดียว กินสมพี่น้อง แจ่ว งัดพี่น้องงัด
ร้อยวัน
พูดว่าบางท่านตรง บางท่านมองไม่ไงกำนะแซ่บ
ว่า
หวาน
เออเจ้าหน่อยขั้วเราสิบ่เห็นนะ
หมากใหญ่บ่หรือหมากน้อย
หวานน้อย
จำนี่บ่
จำนี่ก็มี กรอบ มันมีหลายสายพันธุ์นะอยู่ในนั้น
มา
มีแบบสด
กระทั่นกับบ่คือกันนะเนาะแบบตากว้างๆในหัวตามันกว้างๆนะก็สมสมมันน่ะนะ
แบบสุ่มผัดผาดหวานผัดผาดก็มีหวานก็มีสุ่มแห้งก็มี
แบบกรอบ แบบกรอบ
แบบกรอบก็มี
กินไปกินมาสุกได้
เออกินทวีน่ะคือหวานเนาะ
ได้ แล้วพันเบิด
กินพอกินอยู่
เบิ่นว่ากันดึกหมากกะทันพี่น้องบอกกับ
บ่ปะเท้า มีงัวจักโตอยู่แถวทุ่งหน้าแม่เฒ่านะ แม่ทุ่งลงไปนี่นะ
งัวเสียพี่น้องเอ้ย
เห็นอยู่บ่
เขามันดำเลยโลก
มา ญาติว่าเจ้าบ่แย่เบิ่งเนาะ
มันมาโจกว่าเนี่ยก็เบิ้ลมือ
มันอยู่นะยับไปทางบ้านว่า ดำนั้นมันกินไร
สู้มางัวมาอยู่ในเบิดมือ
เยี่ยม
ตาย
ว่าของบ้านครับ มาไปสนบ้านสนบ้านตอนนั้นสนบ้านตอนนี้กลับมาจากนี้ เนี่ยไปสนพุ่น ตลาดงัว
ไปหาทางใดต่อเด้บ่า
<coughs> มันไปได้หลายมื้อเนาะจะมันสิไปอยู่ทางใด เอาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาฮอดนี่กันเนาะ พอดีแซ่บพอดีนัวลาพี่ลาน้องพอกันคลิปหน้า อยู่ดีมีแฮงเบิ่สุขสุขคนเด้อพ่อแม่พี่น้อง ไปละพี่น้องเอ้ย น้ำลายแตกผู้ถือมือกล้องกะผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องร่ำรวยเบิ่สุขสุขคนเด้อพ่อแม่พี่น้องอากาศหนาวมาแล้วอย่าลืมดูแลตัวเองเด้อพี่น้อง
ทางแวไหลไปบ้านดุงน่ะ
เบิ่สุขสุขคนไปละพี่น้องสบายดี